สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมติดหนึบข่าวดังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเอาข่าวสารเรื่องราวเตือนภัยนะครับ มาบอกให้กับทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับ ครับผมก็มีการผลิตนะครับเงินปลอมนะครับขึ้นมานะครับ โอ้โห แพร่หลายกันอยู่ในทั่วภาคอีสานเลยนะครับ ก็คือนายคนนี้นะครับอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับคุณนายชื่อว่านายพิชภพพันคำนะครับอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับทำการผลิตแบงค์ปลอมนะครับที่ห้องพักนะครับก็มีทั้งหมดนะครับลงทุนซื้อกระดาษมาเองนะครับ มีเครื่องถ่ายเอกสารแล้วก็เครื่องตัดเครื่องอะไรทุกอย่างนะครับ พอผลิตนะครับทำแบงค์ปลอมเสร็จก็ไปใช้ในตู้หยอดเหรียญนะครับแล้วก็จะไปแลกเงินจากพ่อค้าแม่ค้านะครับ ส่วนมากก็สารภาพแล้วนะครับว่าได้ไปใช้ตามแถวแถวภาคอีสานนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านก็ดูดูกันหน่อยแล้วก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี้เจ้าหน้าที่ก็คือจับตัวได้แล้วนะครับ อยู่ที่ห้องพักอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้โห ไม่น่านะครับว่าทำเป็นอาชีพเลยนะครับ ก็เผยแล้วนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือผลิตแบงค์ร้อยนะครับต่อวันก็คือวันละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใบนะหนึ่งร้อยแบงค์นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณเงิน หนึ่งหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาเตือนภัยให้กับทุกท่านครับ ก็ระวังแล้วก็ช่วยๆกันดูนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ